กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Triumphs and Trophies กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook คือมันเป็นสมุดที่เอาไว้เก็บความสำเร็จนั่นแหละฮะนี่เห็นไหมเราสามารถดูความสำเร็จที่มีทั้งหมดได้ก็คือนี่ฮะความสำเร็จทั้งหมด210แบบฮะ โอ้นี่ฮะ พอเราเปิดเข้ามาข้างในอย่างนี้ฮะเขาจะมีบอกเงื่อนไขการรับความสำเร็จนะก็คือนี่รับถุงห่อของก็จะปลดล็อกความสำเร็จนะเห็นไหม โอเคประมาณนี้อันนี้คืออะไรเก็บถุงหมึกเรืองแสงเห็นไหมฮะ ก็คือพอเราเก็บครบแล้วเขาจะปลดเป็นถ้วยมาแต่มันไม่ได้ของหรืออะไรนะมันเป็นความสำเร็จอะตามชื่อเลย ซึ่งเอาจริงๆ ผมไม่ค่อยอินกับ add-on แนวนี้สักเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าเกมเดิมๆเนี่ย เราสามารถเก็บความสำเร็จได้จากตรงนี้อยู่แล้วอะ ผมก็เลยไม่มีความอินกับไอ้ความสำเร็จที่อยู่ใน add-on สักเท่าไหร่ฮะ ประมาณนั้นเลยอะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งค่าไปดูตั้งค่ากันก่อนนะ เขาสามารถตั้งค่าความสำเร็จร่วมกันได้นะ ก็คือเหมือนถ้าเราเปิดตรงนี้ เวลาเพื่อนได้ความสำเร็จเราก็จะได้ด้วยฮะเหมือนช่วยกันเก็บอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นความสำเร็จแบบกำหนดเองเราสามารถสร้างความสำเร็จเองได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นการแจ้งเตือนไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วก็รีเซ็ตได้ด้วย โอเค อ่ะเดี๋ยวลองดูแบบกำหนดเอง อ๋อเขาจะมีหัวข้อเพิ่มขึ้นมาฮะ เราสามารถสร้างความสำเร็จเองได้นะนี่ฮะ โอเคแล้วก็ตั้งชื่ออ่ะผมตั้งชื่อมั่วๆไปเลย นักสะสมอ๋ออันนี้คือหัวข้อนะหัวข้อไอ้ตรงเนี้ย แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอกลับไปหน้าแรกก่อน นี่ฮะหัวข้อตรงนี้ฮะความสำเร็จนักสะสมความสำเร็จนักไล่มนต์เนี่ยฮะวิศวกรความสำเร็จเกษตรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถเลือกหัวข้อตรงนี้ได้นะ โอเคเดี๋ยวลองให้ดูนี่ฮะนักสะสม พื้นฐานเขาให้เลือกได้นะว่าจะเป็นการสะสมไอเทมหรือฆ่าม็อบอะไรอย่างเงี้ยหรือเก็บบล็อกอ่ะเดี๋ยวลองสะสมไอเทม อ๋อเขาให้เราใส่ชื่อบล็อกฮะเลือกไอเทมที่คุณต้องการสะสมโอเคแต่พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้รับของอะไรนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนก็คือมันคือความสำเร็จจริงๆเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บคร่าวๆนะผมไม่ได้พาไปเก็บทั้งหมดนะมัน210แบบอะถ้าเก็บหมดผมว่าคลิปนี้ยาวเป็นชั่วโมงแน่เลย โอเคฮะดังนั้นผมจะเก็บความสำเร็จให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมอ่ะ อันแรกเก็บถุง นี่ครับพอเราเก็บมาแล้วนี่ปลดล็อกความสำเร็จแรกแล้วเขาจะให้ถ้วยเรามานะ เป็นถ้วยหน้าตาอย่างนี้ถ้วยรู้สึกว่ามันจะพาเราวาร์ปไปได้ด้วยนะ โอ้โหพื้นเงาวับ คือมันเหมือนเป็นที่เก็บความสำเร็จเราอีกทีหนึ่งฮะนี่เห็นไหม มันเป็นตู้โล่งๆฮะเมื่อเราปลดล็อกความสำเร็จมาแล้วมันจะปลดล็อกแบบของมาตั้งอยู่ในตู้โชว์ฮะ คือมันมีแค่นี้เลย เอ๊ะเขาบอกให้วิ่งไปสุดทางเดินอ๋ออันนี้คือปลดล็อกความสำเร็จแล้วนะ โอ้โห ห้องมันเยอะจังนะ โอ้โหแต่พื้นเงาวับมาก <laughs> พื้นเงาวับจัดๆโอเค อ๋อถ้วยรางวัลมีอะไรให้ฉันช่วยไหมเกี่ยวกับความสำเร็จแน่นอนคุณอยากเรียนรู้ความสำเร็จเพิ่มเติมสินะความสำเร็จเป็นอย่างอะไรเนี่ยอ๋อก็คือแบบ เขาสอนให้เราเก็บความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม โอเค ตามนี้แล้วกันนะ โอ้เดี๋ยวนะเขาสามารถดูไอ้นี่ได้นะความสำเร็จของคนอื่นน่ะเนี่ยของเพื่อนน่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นกับเพื่อนเราสามารถดูความสำเร็จของเพื่อนได้นะ โอเคเอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันก็คือไอ้หอเนี้ย มันเป็นของใครของมันนะตอนแรกผมเข้าใจว่ามันใช้รวมนะไม่ใช่นะ คือเราสามารถย้ายไปไอ้หอความสำเร็จของเพื่อนได้นะครับผมผมสงสัยนิดนึงไอ้หอนี้มันตั้งอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> สงสัยอะไรไม่เข้าเรื่องจริงเลยผม โอเค อ๋อ มันมาตั้งอยู่ใต้ดินนะ โอ้แต่ถ้าเราออกปุ๊บมันก็จะลบทิ้งเลยนะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่เดิมก่อนนะ ปึ๊บ นี่ครับ โอเคแล้วก็ไปเก็บความสำเร็จกันต่อนะ นี่ฮะ เนี่ยมันแค่นี้เลยมันแค่เก็บล็อกของ ตามที่เขาบอกอ่ะมันก็จะปลดเนี่ยปลดบานเบอร์เลยปึ้ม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  เห็นไหม คือมันเก็บความสำเร็จไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ นี่ โอ้โหปลดล็อกแบบ บานเบอร์18 <laughs> อันแล้วฮะนี่แล้วก็อะไรเนี่ยเพลงฮิตติดชาร์ต เก็บสะสมแผ่นเพลง1แผ่นเห็นไหม คือความสำเร็จมันเก็บไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไอ้ส่วนนี้เลยเขาให้เก็บไข่ทุกแบบเลย ยันไข่มังกรเลยนะเห็นไหม ก็ต้องมานั่งเก็บกันแบบตาเหลือกพอสมควรเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของลงหีบก่อนโอเคไปกันต่อ ต่อไปนี่ครับ ผมขอยกออกมาแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปถังน้ำตักทุกแบบเลยนะ ปลาทุกตัวด้วยเห็นไหม โอเคนี่ผ่านแล้ว แล้วก็ต่อไปเป็นพวกอิฐนะนี่อิฐแต่ละแบบตามนี้ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นต้นไม้นะ อันนี้เขาให้เราปักลงพื้นนะครับผม นี่ปึ๊บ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  ปึ๊บแล้วก็นี่ เสร็จแล้วแค่นี้โอเคแล้วก็ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นนี่ครับเป็นเศษเครื่องปั้น เก็บให้ครบ12แบบก็จะผ่านนะ โอเคแล้วก็ต่อไปฮะเป็นหินแต่ละชนิดฮะนี่เห็นไหมหินฉนวนลึกหินเอ็นอะไรอย่างเงี้ย โอเคตามนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นเศษอเมทิสต์ครบทุกแบบเลยนะตั้งแต่อันเล็กสุดยันอันโตแล้วประมาณนี้ โอเคแล้วก็ไฟฮะโอ้โหไฟทุกชนิด ตามนี้ แล้วก็ต่อไปแผ่นเสียงทั้ง 5 แบบ นี่แหละ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ต่อไปเป็นแร่ชนิดต่างๆฮะให้เราเก็บให้ครบ ตามนี้ แล้วก็เห็ดฮะ 4 แบบเลย ผ่านแล้ว แล้วก็ต่อไปหญ้าทุกแบบ นี่ฮะ รวมถึงพรมมอสด้วยนะ โอเค แล้วก็ไม้ทุกชนิด นี่ครับ โอเค เสร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเผลอลบสมุดไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเสกสมุดใหม่หน่อยนะ โอ้โห แล้วดูเพลงโดนลิขสิทธิ์อีกไหมเนี่ย โอเค มา แล้วก็ปิด game mode แล้วก็เดี๋ยวดูนี่ครับ ความสำเร็จปลดแล้วนะ 35 อัน ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูไอ้หอความสำเร็จกัน โอ้ นี่ฮะ เห็นไหม ของที่เราได้จากความสำเร็จอะ มันจะมาสะสมรวมกันอยู่ในนี้หมดเลยฮะ คู่นี้ไม่สามารถทุบได้นะ เห็นไหม โอเค มันเป็นหอคอยเก็บแบบโทฟี่อ่ะ เก็บถ้วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมไข่ที่เราเก็บมา โอเค ถัง <laughs> โอเคครับ แล้วห้องนี้เพิ่งเปิดมาเลยนะเนี่ย เอ้ย ห้องนี้เปิดมาอยู่แล้วป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดรอบที่แล้ว โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็วิธีการเก็บความสำเร็จคร่าวๆก็ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ห้องสุดท้ายเปิด โอเค เป็นห้องเปล่าฮะ ก็จากที่ดูก็นั่นแหละฮะ ก็คือพอเราเก็บความสำเร็จมาแล้ว มันก็จะเอาไอ้ถ้วยความสำเร็จอะมาตั้งโชว์อยู่ในหอคอยนี้ฮะ หอคอยของเราประมาณนี้ครับ โอเคผมสำหรับ Add-on Triumphs and Trophies ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย